คำเตือนวีดีโอนี้ทำขึ้นเพื่อความสนุกเท่านั้น ไม่ได้เจตนาทำให้ผู้อื่นเสียหายใดๆ
Channel นี้เป็น Channel ที่ดีมากเลยนะครับ คุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับ และควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ
การเอาชนะใจสาวก็เหมือนกับการขึ้นสังเวียน
หมดยกครับมา เริ่มกันต่อครับเสียงดนตรีไม่สามารถเอาชนะใจเธอได้ครับโอ้โหหงายท้องกลับไปอันนี้ ยังไงต่อครับมามาดใหม่หนุ่มเกาหลีครับซาลาเฮโยโอ้โห อ้าวแต่เดี๋ยวก่อนครับหนุ่มเกาหลีเป็น Wonder Girl ซะแล้วยังไงเอ่ย <laughs> หงายท้องกลับไปครับ ยังไงต่อครับ ใช้เงินติดปลายนวมหวังซื้อกินเลยทีเดียว แหมเพื่อนต้องใช้ตัวช่วยโอ้โห โอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โหร่วงลงไปอ้าวกรรมการบอกไม่ได้ครับแหมเล่นต่ำกว่าเข็มขัด ฝ่ายชายมั่นใจมากครับโอ้โหฉีดเพิ่มอย่างนี้ <laughs> เต็มหน้าครับฝ่ายหญิงรู้ทันครับ กรรมการเข้าไปดูอาการไม่ไหวครับ โอ้โหนั่นพยาบาลหรือพยายมครับน่ะก็หลงเสน่ห์เขาอย่างจังครับ
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กดครับ กด